ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็คงมาพูดกันถึงราคะ แต่ก็จะปิดรายการของราคะเสียที เมื่อพูดกันมานานแล้วคงจะเป็นที่รำคาญของบรรดาท่านพุทธบริษัท เรามาตัดสรุปกันแบบง่ายๆเอาแบบสบายๆ การที่เราเมาร่างกายนั้นความจริงไม่ถูก เราเมาผิดเราถือว่าร่างกายเป็นคุณ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วร่างกายมันเป็นโทษ ไม่ได้สร้างสิ่งให้เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเรา ตัวอย่างสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวมาแล้วแต่ตอนต้นก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านองค์หลังนี้คือท่านพระโคธิกะ ท่านถูกขันธ์ห้าคือร่างกายที่มีความรักมันมาก ทะนุถนอมมันมาตั้งแต่เล็กมันอยากจะกินอะไรก็หาให้ อยากจะใช้อะไรก็หาให้อยากจะมีเครื่องประดับแบบไหนก็หาให้ เวลาที่ท่านมาพบกับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้า บวชในสำนักของพระพุทธเจ้า เจ้าขันธ์ห้ามันทรยศ ที่ท่านพระโคธิกะรักมันมันเกิดไม่รักท่านโคธิกะเข้า ท่านอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอได้ฌานโลกี เพื่อนทั้งหลายเขาได้สำเร็จพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ สำหรับตัวท่านนี้กลับมาถูกขันธ์ห้าทรมาน สิ่งที่รักมากที่สุดคือร่างกาย มันทรมานท่านด้วยโคติกะ ทั้งนี้ก็หมายความว่ามันป่วย ป่วยอาถอนตัวไม่ขึ้น ท่านจึงมาตัดสินใจว่าขันธ์ห้านี้เป็นโทษเป็นทุกข์จริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส นี่ถ้ามันดีจริงๆแล้วมันต้องไม่ป่วยเราเกิดมาทันศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค อยู่ในสำนักของพระองค์หาคุณธรรมพิเศษไม่ได้เพราะร่างกายมันขัดขวาง ขึ้นชื่อว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรานี่เราปรนเปรอมันสักเท่าไหร่มันไม่ยอมฟัง เราต้องการอย่างเดียวเพื่อการไข้หายไปถ้าไม่หายไข้คลายตัว แต่ว่าจะร่างกายความผู้มีความชั่วที่เรารักมันมากที่สุด มันกลับไม่ตามใจเราไม่ผ่อนคลายความป่วย แม้แต่ตัวเองก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้นอนบวมทั้งตัวลุกไม่ขึ้น จึงได้ตัดสินใจว่าร่างกายนี้ไม่เป็นประโยชน์มีแต่โทษอย่างเดียว ถ้าเราคิดว่าจะมีร่างกายต่อไปอีกกี่ชาติก็ตามที ความทุกข์ทรมานอย่างนี้จะต้องปรากฏกับเรา ยังได้คิดว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าร่างกายประเภทนี้เราไม่ต้องการมันอีก เพราะร่างกายเป็นศัตรูที่ร้ายมากศัตรูภายนอกเราพอป้องกันได้ แต่ว่าศัตรูของใจภายในคือร่างกายนี่เราหนีไม่พ้น เมื่อร่างกายเป็นทรชนคบไม่ได้เราก็เลิกคบ ไม่มีความต้องการในร่างกายต่อไป ตัดสินใจเลิกคบร่างกายไม่โกนไม่โกนชวดคอ เมื่อตายแล้วเพราะอาศัยจิตใจที่ไม่ปรารถนาในร่างกายคือขันธ์ห้า ท่านก็เลยไปพระนิพพาน นี่การไปพระนิพพานนั้นไม่มีอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พระธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงเทศ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ถ้าเราจะไปดูกันจริงๆแล้วองค์สมเด็จพระภควันสอนให้ละร่างกายอย่างเดียว คือตามพระบาลีท่านบอกให้ละละขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันก็คือร่างกาย คิดไม่ง่ายๆดีกว่า ขันธ์ห้าปัญจขันธ์ขันธ์แปลว่ากองมีอยู่ห้ากองยุ่ง รวมแล้วเป็นร่างกายสบายๆดี ตอนนี้สำหรับพวกเราเราพุทธบริษัท ถ้าโรคราคะมันกินใจ เราก็มานั่งนึกดูสิ ว่าราคะ คือความต้องการความสวยสดงดงาม และอะไรแล้วในโลกนี้ที่มันสวยจริงมันงามจริง วัตถุของใช้ที่เราว่าสวยว่างาม ถ้าได้มาแล้วไม่ช้าเราก็เบื่อหามันมันเก่าไปบ้างมันไม่ทันสมัยบ้าง มันไม่งามจริงทั้งชายทั้งหญิงต้องไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนเครื่องประดับกันใหม่ ตอนนี้สิ่งที่เรารักมากที่สุดก็คือร่างกาย มันทรงตัวกันตรงไหน เกิดจากความเป็นเด็กถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ป่วยไข้ไม่สบายกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ในที่สุดก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจ สุดท้ายสุดตายแง่แก่ ไม่มีอะไรทรงตัวถ้าเราจะเกิดอย่างนี้ต่อไปเราลงลง ไปหลงเมามันว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามีความผูกพันอยู่ ความทุกข์ประเภทนี้มันก็จะต้องเล่นงานเราตลอดกาล เลิกกันซะดีไหม เอาใจเข้าไปจับไปจุดจุดหนึ่งในสังโยคสิบ ในข้อสกายทิฏฐิที่ท่านบอกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา และก็ลองนั่งนึกดูก็แล้วกัน ว่าถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันตามใจเราบ้างหรือเปล่า เราไม่ต้องการให้มันแก่มันแก่ไหมล่ะ เชื่อไหม เราไม่ต้องการให้มันเศร้าหมองมันตามใจเราไหม เราไม่ต้องการให้มันหนาวเราไม่ต้องการให้มันร้อนเราไม่ต้องการให้มันป่วยเราไม่ต้องการปวดอุจจาระปัสสาวะ เราไม่ต้องการกับความกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเราไม่ต้องการความตาย เราห้ามมันได้ไหม ใครห้ามได้ก็ห้ามไปเถอะ แต่ว่าคนพูดนี้ห้ามไม่ได้ เสร็จ นี่เวลาที่พูดนี้มันก็แก่งำเหงือกอยู่แล้ว แก่ไม่แก่เปล่าโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียน กินยาวันละสี่เวลา มันก็ไม่ยอมถอย กินข้าวทุกวันแม่มันแก่มันก็แก่ บำรุงร่างกายทุกอย่างตามที่มันต้องการไม่ให้หัวล้านหัวมันก็จะล้าน แล้วเราไม่ต้องการจะตายนี่จะห้ามมันได้หรือเปล่าไม่มีทางในเมื่อร่างกายมีสภาพตัดปรับ คบไม่ได้ ถ้าเป็นคนก็แสนจะอกตัญญูไม่รู้คุณคน เราเลี้ยงดูปรนเปรอทุกอย่างเอาใจทุกอย่างแต่หมอไม่ตามใจเราเลย จะคบกันได้หรือคนประเภทนี้ถ้าเป็นคน เราก็คบไม่ได้เมื่อคบไม่ได้ร่างกายมันเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมประกอบไปด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะว่าไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใจ นี่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามความปรารถนาของใจก็ถือว่าเป็นความสุข แต่นี่มันฝืนใจเราทุกอย่างมันจะสุขได้ยังไงมันก็ทุกข์ ในเมื่อมันทุกข์แล้วก็มีการสลายตัว จะคบมันไว้ทำอะไร ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหม เราก็ต้องบอกว่าจริง เพราะเถียงท่านไม่ขึ้น แล้วท่านบอกว่าเป็นอนัตตาบังคับมันไม่ได้จริงไหม มันก็จริงถ้าจริงตามนี้แล้วแสดงว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อแล้วสังโยชน์สองตัว ทำลายลงไปเบาๆก็ได้แล้ว แล้วมาดูอีกทีเอว่าร่างกายถ้ามันตายจริงๆแล้วการตายมันไม่ถึงที่สุด ตายจากมนุษย์ถ้าเรายังไม่ไปนิพพาน ถ้าเราไม่ไปนรกเพราะความชั่วเราก็ไปสวรรค์หรือไปพรหมเพราะความดี ที่ตอนนี้ไม่เป็นเรื่อง เรามานั่งกันนรกกันดีกว่า สร้างกำแพงป้องกันขุดสนามเพาะเข้าไว้นั่นก็คือทรงขันธ์ห้าเอ้ยขอโทษทรงศีลห้า เราตั้งท่าไว้แล้วศีลห้าไว้เป็นปกติดีไม่ดีเราไม่ยอมลงนรก ถ้าบังเอิญมันจะเกิดอีกทีเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ยังดี แต่ความจริงเราไม่ควรจะคิดเกิด ไม่อยากจะเกิดแต่ถ้าทุนมันยังไม่ดีกำลังไม่พอ ก็บรรเทาความเกิดจะไปไว้ซะก่อน คือพิจารณาไว้เสมอว่าร่างกายมันพังเราบังคับมันไม่ได้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราขอเชื่อพระพุทธเจ้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ทั้งชายและหญิงไม่มีใครทรงตัวมันเสื่อมและก็สลายตัวไปในที่สุด ความอยู่ของเราที่มีความปรารถนาไม่สมหวังมันเป็นทุกข์ เราตายต้องทุกข์อีกเราไม่เอา เราไม่ต้องการทุกข์มากมากไปกว่านี้ในอันดับแรก ตั้งท่าไว้ให้ดีว่าเราจะไม่ยอมเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเป็นคนก็ต้องเป็นคนชั้นดีกว่านี้ อาการที่จะดีกว่านี้ทำได้ยังไงเราก็ต้องใช้ศีลห้าเป็นประการป้องกันอบายภูมิเข้าไว้ ทรงศีลห้าไว้เป็นปกติ สำหรับใจตั้งใจไว้เลยว่าถ้าเราไปได้เราจะไปนิพพาน ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทดำริอย่างนี้เป็นปกติ แล้วก็ปฏิบัติในศีลห้าประการได้มีการยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยสงฆ์ สงฆ์เกะกะไม่เอากัน สงฆ์ที่เมาในลาภในยศในสรรเสริญสุขไม่เอา แต่หากว่าท่านมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขแต่ท่านไม่เมาใช้ได้ อย่าไปโทษท่านนะท่านที่มียศถาบรรดาศักดิ์จะหาว่าเลวเสมอไปไม่แน่ ที่เลวก็มากที่ดีก็มากเลือกเอาก็แล้วกัน เลือกเอาแต่เฉพาะพระสงฆ์ที่ดีๆถ้าไม่ดีอย่าไปเลี้ยง จะเป็นการสนับสนุนโจรปล้นพระพุทธศาสนา เมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นในอย่างนี้แสดงว่าเรา ชนะสังโยชน์สามรายการขั้นต้นได้ โดยเฉพาะขั้นต้นเรารู้เรารับรองแต่เพียงเบาๆว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายแน่ แต่ก็ยังมีอารมณ์รักอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลง เพราะใจมันยังเบาอยู่ แต่รักก็รักอยู่ในขอบเขตของศีลไม่ละเมิดความรัก โลภรวยก็รวยอยู่ในขอบเขตของศีล หากินได้สัมมาชีวะ โกรธพยาบาทมีไว้ในใจไม่ฆ่าใครไม่ตีใคร ยังหลงว่านั่นเป็นเราเป็นของเราก็หลงไว้เพียงเท่านั้นคิดว่าเราตายก็ช่างมันมันจะไปไหนก็ช่างของมันเถอะ มีศีลห้าบริสุทธิ์มีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระเรียกว่าพระโสดาบันและสกิทาคามี ก็มันมันไม่ดีอย่างนี้เราไปนั่งรักมันทำไมนี่รักตัวเดียวตัดรักตัวเดียวไปได้เลย เป็นพระโสดาบันสบายนอนกระดิกเข่าซะก็ได้ พระโสดาบันอย่างเลวมีจิตตามเราก็เกิดเป็นคนกับเทวดาสลับกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคนอีกเจ็ดชาติเราก็เป็นอรหันต์ ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางเป็นคนอีกสามชาติเป็นอรหันต์ กำลังใจเข้มแข็งที่สุดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นอรหันต์ แต่กำลังใจของเราดีขึ้นไปกว่านั้นบรรเทาความรักลงได้มาก รวมความว่าความรักยังมีอยู่แต่ว่ารักหน่อยๆรักไม่มากนัก ไม่มีความผูกพันในความรักจนเกินไป เมื่ออยู่ด้วยกันเราก็รักเมื่อตายจากกันเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ยังมีการร่วมรักในสถานะสามีเป็นภรรยา ความโลภรู้สึกเฉยๆได้เท่าไรมันเริ่มพอเท่านั้น ความตะเกียกตะกายไม่มีความโกรธเบาบางมีความเมตตาเข้ามาแทนที่แต่ก็ยังมีความโกรธ ความหลงยังมียังถือว่าเป็นเราเป็นของเราแต่ถือว่าไม่ช้ามันก็พัง อาการอย่างนี้เป็นอาการของพระสกิทาคามี นี่ได้เกิดเป็นเทวดาแล้วเกิดเป็นคนอีกทีก็เป็นอรหันต์ ไปนิพพานสบาย ตอนนี้เรามาเอาความรักเป็นที่ตั้ง เมื่อความรักมันไม่ดีความรักมันเป็นโทษทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ร่างกายก็มีการทรงตัว ร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรก แล้วเราจะไปนั่งเมามันประคับประคองของสกปรกเพื่อประโยชน์อะไร โดยใช้อสุภกรรมฐานและกายคตานุสติกรรมฐานเข้ามาปรับปรุงใจประคับประคองเขาไว้ จึงกระทั่งกำลังใจเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์สกปรกมันหมดไปหมดเป็นของน่าสะอิดสะเอียน ความปรารถนาในการประคับประคองการครองคู่ไม่มี เห็นคนแค่คนเห็นคน เหมือนมวัตถุ จะสัมผัสระหว่างเพศก็ไม่มีความรู้สึกทางเพศ มีอสุจิอันแห้งแล้วเพราะใจรังเกียจในเพศ ใจรังเกียจในสัมผัส สำหรับด้านความโกรธและความพยาบาทก็สิ้นไปมีแต่ความเมตตาเข้ามาแทนที่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ารู้แล้วว่าร่างกายของคนนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา การจะไปโกรธการจะไปฆ่าเขามันไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่ฆ่าเขาก็ตาย เราไม่ทรมานเขาก็มีความลำบากมีความทุกข์ เรื่องอะไรที่เราจะทำลายความสุขไปนั่งโกรธนอนโกรธคิดพยาบาทมาดร้ายเขา นอนให้มันสบายสบายดีกว่า เลิกโกรธมาซะเลย ใครจะเต้นแรงเต้นกายยังไงก็ช่างถึงขั้นนอนช่างเถอะตามเดิมใช่ ใครอยากจะบ้าก็บ้าไปเราไม่บ้าด้วย เอาจิตใจของเราเข้าช่วยด้วยอำนาจของเมตตาบารมี เห็นแล้วว่าไอ้เจ้าคนที่มาทำอันตรายของเรานี้มาประกาศเป็นศัตรูดูแล้วมันก็ส้วมเราดีๆนั่นเอง ไอ้เจ้าส้วมเคลื่อนที่ที่มันจะพังลงไปแต่แหล่ไม่พังแหล่ มันทรุดโทรมลงไปทุกวัน แล้วเราจะไปโกรธมันทำไมในเมื่อมันเลว เลิกโกรธ เห็นคนโกรธมีอุปมามันก็คนบ้า ไอ้คนเราลงโกรธเข้ามาไม่ต่างกับคนบ้าทำใจสบาย ไม่ติดใจในกายและวัตถุใดๆเลิก ความปรารถนาในกามารมณ์ตัดเด็ดขาดยกเลิกไป มองเห็นคนที่ไรเป็นศพทุกที มองตาชนผ้าทะลุผ้าไปถึงหนัง ตาชนหนังทะลุหนังไปถึงเนื้อ ทะลุเนื้อเข้าไปถึงในเสร็จเอวังกิน ความนุ่มนิ่มไม่ปรากฏความสวยสดไม่มีมีแต่ของสกปรก ใครจะเข้าไปประทองประคองถุงขี้ไม่เอาแล้ว ไม่เอานี่โถ แต่ว่าจะประคองเลยแต่รู้จริงๆแล้วเข้าไปใกล้ยังไม่อยากจะใกล้เลย แต่ว่าแต่หุ้มแพรเลยหุ้มทองคำก็ไม่เอา เป็นอันว่าใจของเราตัดราคะเช่นได้ตัดความโกรธเช่นได้เราก็เป็นพระอนาคามี ไอ้ตัวรักรักระยำแบบนี้เราไม่เอาเลิกถ้าขืนคบรักมันก็ไปพบกับความจังไรพบกับความสกปรกโสมม พบกับความเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นคลั่งก็เพราะว่าความโกรธเป็นสำคัญเลิก ไม่คบมันเพราะเราไม่ช้าเราก็เจ๊งปงแล้ว เราจะตายแล้วจะไปนั่งรักนั่งโกรธชาวบ้านเรื่องเรื่องอะไรไม่เอา เอาเมตตาพรหมวิหารเข้ามาใส่เข้า กำจัดให้พินาศไปมองดูแล้วไปโถเอ้ยไอ้คนที่อวดเป็นนักเลง ไอ้ชวนคนนั้นตีชวนคนนั้นนี่ตีทำไมช้าเนี่ยมันก็ตาย มันจะเก่งไปถึงไหนแล้วไปโถตายลงไปทุกวันทุกวันไม่มองเห็นตัว ยังจะมาสร้างความชั่วให้ลงนรกไม่เอาด้วย กรวดน้ำให้ไปเลย ว่าส่งเด็ดไป คิดว่านี่ไอ้เจ้าผีเดินได้นี่ก็ไม่สู้เองละ นี่เองตายแล้วยังทำท่านี้นี่จะไปนรกเขาไม่เอาไปเอง เองไปคนเดียวเหอะก็ไม่ไปแล้วถ้าอยู่กับเมตตาบารมีคุมศีลห้าเป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอนาคามีมีศีลแปดนะ ใครพิจารณาตัวดูเธอด้วย ถ้าเรามีศีลแปดเป็นปกติโดยไม่บังคับใจมีความสบายเป็นปกติ อย่างนี้เป็นพระอนาคามี ถ้าเป็นแบบนี้แล้วอาศัยเราตัดความรักตัวเดียวเราก็ไปได้เราไม่รักสักอย่างเดียวความโกรธมันก็ไม่มี เพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันจะพังก็พังไป มันจะสลายก็สลายไปใครจะลักจะขโมยไปก็ช่างของมัน ขี้เกียจโกรธโกรธแล้วเดี๋ยวลงนรกเกิดใหม่ไม่เอา แบบนี้สบาย แต่อนาคามีตายจากคนเป็นเทวดาหรือพรหมย่องไปนิพพานเลยไม่กลับลงมา ในเมื่อเห็นว่าร่างกายไม่ควรจะรักไม่ควรจะปรารถนามันเป็นของสกปรก เราก็คิดว่าย่องไปนิพพานดีกว่า มาตัดสินใจพิจารณาดูว่ารูปฌานและอรูปฌาน ถ้าเราติดอยู่เพียงแค่นี้มันยังดีไม่ถึงที่สุด ถ้ารูปฌานและอรูปฌานในสองรายการนี้เป็นกำลังของวิปัสสนาญาณเท่านั้น เป็นอันว่าเรายังไม่เมามันไม่ติดอยู่แค่นี้ เดินต่อไป อีกทีไปดูตัวเอ๊ะ ตัดมานะซะดีกว่าไอ้การถือตัวถือตน ที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขามันไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเลว ทุกคนก็มีธาตุสี่ที่เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็หาความเที่ยงไม่ได้มีแต่ความทุกข์มีแต่การสลายตัวการถือตัวถือตนถือว่าเป็นคนดีคนชั่วยกยอดทิ้งไป เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเรื่องไรที่จะมานั่งรังเกียจถือชั้นวรรณะ ยกยอดไปคนก็คบได้หมาก็คบได้หมดเรื่องหมดราว ถือว่ามันมีสภาพเหมือนกับเรา ถ้าเราดีจริงๆแล้วก็นึกว่าดีก็เขาผ่าท้องดู พอมาดูถ้าความสกปรกในกายมันไม่มีแล้วก็ใช้ได้ เขาแก่ได้เขาตายได้เขาป่วยได้ถ้าเราไม่แก่ไม่ตายไม่ป่วยนี่มันดีจริง แต่ว่าถ้ายังแก่ยังตายยังป่วยหาดีไม่ได้มันเท่ากัน จะนั่งรังเกียจกันเพื่อประโยชน์อะไร เราเป็นมิตรได้ทั้งคนชั้นสูงชั้นต่ำทั้งแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน อย่างองค์สมเด็จพระพิชิตมารและพระอรหันต์ทั้งหมดท่านไม่เคยรังเกียจอะไร และต่อไปก็คุมกำลังใจจับจุดเฉพาะพระนิพพานอย่างเดียว ไม่ยอมให้จิตใจมันเที่ยวอีดงทุงเด่งไปทางไหนหมดไม่เอาเลิก ฉันไปนิพพานแน่แล้วฉันไม่ยอมคิดถึงเรื่องอื่นฉันจับจุดจุดเดียวนิพพาน จับจุดคิดว่าน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีน่นก็เป็นทุกข์นี่ก็เป็นทุกข์หาความจริงให้ปรากฏ ถ้าเราจะหมดทุกข์หมดความชั่วไปได้ก็ต้องอาศัยใจเข้าถึงพระนิพพาน จับพระนิพพานเป็นปกติซ้ายไม่ไปขวาไม่ไปสวรรค์ไม่ไปพรหมไม่ไปนรกไม่ไปมนุษย์ไม่มา เปรตไม่เอาอสุรกายไม่เอาสัตว์เดรัจฉานก็ไม่เอาเอานิพพานอย่างเดียว จับอารมณ์เฉพาะพระนิพพานปลดความรักปลดความโลภปลดความโกรธปลดความหลง แล้วต่อไปมาอารมณ์ถึงแค่นี้แล้วก็ตัดความโง่เสียได้ เราเลิกพอใจในความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม เลิกเห็นว่าโลกมันโลกมนุษย์ โลกเทวดาหรือพรหมเป็นยามสวยสดงดงาม คิดอย่างนั้นมันเป็นความคิดของอารมณ์ของคนโง่ นี่เราก็เกิดมาโตแล้วนี่มองหาความจริงมาจนพบ แล้วก็มาประสบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเราเกือบตาย สี่สิบห้าปีในองค์สมเด็จพระจินสีเทศไม่ได้หยุด แต่ว่าชาวพุทธพวกเราเราเราพุทธบริษัทจะไปโยนพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทิ้งเสียได้ยังไง ในฐานะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อสงเคราะห์เรา เราเราพุทธบริษัท ขอยึดคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ว่าขึ้นชื่อว่าความรัก เราไม่ต้องการ ความโลภ ไม่ต้องการ ความโกรธ ไม่ต้องการ หลงว่านั่นเป็นเราเป็นของเราไม่ต้องการ แต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ของที่จำเป็นจะต้องใช้ต้องกินหาไว้ แล้วก็คิดไว้เสมอว่าไอ้เจ้านี่กับเราไม่ช้ามันก็จากกัน เราจะไม่ติดในรสอาหาร เราจะไม่ติดในวัตถุ เราจะไม่ติดในการสัมผัสใดๆจิตใจของเราจะว่างจากอกุศลกรรม หมายความว่ากรรมที่เป็นอกุศลคือละเมิดศีลห้าหรือความโลภความโกรธความหลง ตัณหาความอยากเป็นนั่นเป็นนี่หมดกันทีเลิกเปิดพระนิพพานดีกว่า ถ้าจิตใจของเราก็ถึงในจุดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาเราจะพิจารณาจิตของเรารู้ ว่าธรรมะที่องค์สมเด็จพระบรมครูให้เราตัดความรักในความจริงเราตัดความรักความสวยความงามเพียงอย่างเดียวมันไปนิพพานได้ไม่ใช่แค่พระโสดาบัน ที่เขียนไว้ข้างหน้าว่าปฏิบัติเพื่อพระโสดาบันนะเผื่อว่ากำลังใจมันยังดีไม่พอ แต่กำลังใจดีจริงๆก็ฟังมาแล้วตั้งหลายเรื่องนี่ เขาตัดความรักตัวเดียวตัดความพอใจในความสวยสดงดงามตัวเดียวอย่างพระนางรูปนันทา เปิดพระนิพพานแนบ ก็พระนางรูปนันทากับเราก็เกิดมาเป็นคนเหมือนกัน ท่านก็เกิดมาเป็นลูกคนเราก็เป็นลูกคน ท่านเกิดมาเป็นเด็กโตถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเจ้าเสียด้วย รวยไม่บอกไม่ถูกเป็นเมียพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็เป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินมาก่อนโอ้โห รวย แถมสวยด้วยท่านยังวางได้ทั้งความรวยและความสวยและยศอันยิ่งใหญ่ ก็เราล่ะ มีวาสนาบารมีอะไรพอที่จะไปเทียบกับท่านบ้าง ในเมื่อท่านเองท่านก็ยังวางได้เราก็วางได้จะเป็นไรไป เพราะสิ่งที่เราวางนี่มันน้อยกว่าที่ท่านวางท่านมันสวยมาก ท่านยังวางความสวยท่านได้ยศถาบรรดาศักดิ์ศักดิ์ศรีท่านก็ใหญ่ท่านก็วางได้ ตำแหน่งหน้าที่ท่านก็ใหญ่ท่านก็วางได้ทรัพย์สินก็มีมากท่านก็วางได้ ไฟของเรามีแค่หยิบมือเดียวเท่านี้ทำไมเราจะวางไม่ได้ ถ้าวางอย่างท่านได้มาไรเราไปพระนิพพานมานั้น นี่มองดูเวลาเดี๋ยวท่านยามันก็กริบเพราะเวลามันหมดแล้ว อรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เทปตอนนี้พูดไวไปหน่อยเกรงจะไม่ทันเวลา ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าทบทวนไปทบทวนมาในด้านราคะจริต ทางด้านสมถะและวิปัสสนาบวกกันเข้าไป อย่าทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ วิปัสสนาญาณญาณอย่างเดียวทำไม่ได้เจ๊ง สมถะอย่างเดียวก็ก้าวไปไม่ไหวสมถะและวิปัสสนาทั้งสองประการนี้ใช้ต้องบวกกันอยู่เสมอ ทำควบคู่กันไปก็จะเกิดผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเข้าถึงที่สุดของความทุกข์คือพระนิพพาน เอาสัญญาณบอกหมดเวลาจบแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี